โอเคครับผมนะ วันนี้เราจะมาแจกโค้ด King Piece อ่ะ อืมแจกโค้ด King Piece อยากเล่นเกมไหนแจกโค้ดเกมนั้นแหละ โอเค ก็ก่อนที่ไปดูโค้ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อืม อย่าลืมนะ อย่าลืม โอเค ไปดูโค้ดได้กัน Ctrl C Ctrl V เลยเนาะ ง่ายดี เมนู โค้ด นี่เว็บ อันนี้เป็นโค้ด reset นะครับ แต่ผมไม่ต้องรีหรอกนะ เพราะว่าเวลสองอยู่เลยทำไม ต่อไปเป็นโค้ด reset เหมือนกัน นี่ครับ คล้ายๆกันเปลี่ยนแค่เลขสามเป็นเลขสองกันเอง reset เหมือนกันครับ เนาะ ต่อไป โค้ดนี้ โหรถแรงจริง ถ้าเสียงรถเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ โค้ดนี้ได้สองแสนห้าป่ะ ได้ไม่ผิด ไม่สองแสนก็แสนหนึ่งอะแต่ผมใส่ไปแล้วนะ นี่ โค้ดต่อไป มาไวไปไวจ้าคลิปนี้ แต่โค้ดมันเยอะอยู่นะ นี่นะครับ MIUMA เนาะ แต่ผมก็ใส่ไปแล้วเหมือนเดิม น่าน่าได้แสนหนึ่งป่ะโค้ดนี้ ดูดิ ดูเวล <laughs> หน่ำแนมกึน โอเค โค้ดต่อไปนะครับ เข้าไปที่โค้ด นี่ ใส่เลยนะครับ ใส่เลย ถ้าโค้ดไหนใส่ไม่ได้ก็แสดงว่าน่าจะหมดอายุแล้วนะครับ เนาะ ต่อไป Peodiz <laughs> เอ๊ะผมก็ใส่ไปแล้วเหมือนเดิม นี่ โอเค ไปไปไปแล้วกัน ต่อไปนะครับเป็นโค้ด BeckComeBack นะครับ หรือพี่เบคกลับมาแล้ว อืม เย้แค่กลับมาแล้วจ้า ต่อไปนะครับ ถ้าใครใส่ไม่ทันก็ stop คลิปนะครับ ไม่ได้ก็เอาด้านล่างได้นะครับ ผมก็จะแจกไว้ด้านล่างเหมือนเดิม นี่ โอเค ยี่สิบ นี่เลย อันนี้เป็นโค้ดนี่ปะ อันนี้เหมือน อ๋อ โค้ด โค้ดเงินหนึ่งแสน ตอนแรกนึกว่าโค้ด reset เห็นมันมีเลขๆเหมือนกัน ต่อไปนะครับ เป็นโค้ดเงินหนึ่งแสนเหมือนกัน นี่ ห้าสิบ follower หรือเปล่า ช่างมาเถอะ อ่านผิด พอดีจบอังกฤษมา นี่แค่จบอังกฤษอ่าน อ่านผิดได้ไงอ่ะ ช่างมาเถอะเนาะ มุก มุก มุกอะไรแบบนี้อ่ะ โอเคนะ โค้ดต่อไป ดักกัน เป็นโค้ดที่มาพร้อมกับผลใหม่ป่ะ ผลมังกรน่ะ น่าใช่นะ โอเคครับ โค้ดต่อไป โค้ดนี้เป็นโค้ด reset นะครับ นี่ โค้ด reset เนาะ เอาไปใช้กันได้ อย่าลืมนะ ถ้าโค้ดไหนใช้ไม่ได้แสดงว่าหมดอายุแล้วนะครับ เนาะ ต่อไป King Piece Comeback คนนี้ผมก็ใช้ไปแล้ว โอเค ต่อไป ไวๆเลยอืมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนดูเนาะ <laughs> นี่ครับ นี่ ใส่เลย ใส่เลย ใส่ยัง อืม ถึงไม่ใส่ทุกคนก็ก๊อปใส่ได้เนาะ ต่อไป คนนี้ นี่เนาะ ใส่เลยนะครับ อัปเดตหนึ่ง แต่โค้ดนี้ผมว่าน่าจะหมดอายุแล้วปะ เพราะมันนานแล้วนะอัปเดตหนึ่ง ต่อไป King Piece Beta เอ้ยน่าจะหมดอายุแล้วปะ Beta ก็นานแล้วเนาะ น่าจะหมดอายุแล้วแหละ อืม ถ้าคนไหนใส่ได้ทุกคนก็ลองใส่ดูนะครับ ต่อไป คนนี้ โอเค ก็วางก็วางง่ายเกิน <laughs> นี่ครับ เอาไปใส่เลยนะ โค้ดนี้ DragonFruit เหรอ ใช่แหละ น่าจะมาพร้อมผลใหม่เลยเนาะ ต่อไป เฮ้ย I love Arsenal <laughs> แป๊บนึงนะก็แป๊บ โอเค อันนซี อันนวี นี่ครับ I love Arsenal ต้องใส่พี่เบคเขาชอบ เห็น เห็นมีจัดทัวร์นาเมนต์แข่งอาร์เซนอลได้นี่ ทุกคนก็ไปร่วมสนุกแข่งกันได้นะ ที่หนึ่งนี่ตั้งสามหมื่น Robux รายการแรกอะ ผมดู stream เขาอยู่ ต่อไปโค้ด EDITTY นะครับ นี่ โค้ดดีเกินอะเออ โค้ดเยอะเกิน ซึ่งผมก็ใส่ไปแล้ว แต่ผมยังใส่ไม่หมดนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีโค้ดหมดอายุแหละ เพราะว่ามันไม่น่าเยอะขนาดนี้หรอก ต่อไป Best Evil Best YouTuber ทั้งนั้น ต้องมีชื่อผมแล้วแหละ เอ มึงยังไม่ดังจะไปสู้เขาอีก <laughs> นี่ครับ Best Evil Accept ไปเลยนะ ถ้าใครไม่ได้ใส่ ต่อไป โมคุมะนะครับ เรารู้จักกันดีอยู่แล้วทุกคน เป็นช่อง Minecraft นะ <laughs> ทุย ยังมันตลกอีก ต่อไป มาคารอฟ เย้ คนดังอะเนี่ย ใครอะไม่รู้จักอย่าออก <laughs> มาคารอฟนะครับ พี่คัชชาเราเอง ใส่เลยนะครับ ใส่ไม่ได้ก็จะลืมนะครับ หมดอายุแล้วนะ อย่าลืม ถ้าใส่ไม่ได้ก็จะหมดอายุนะครับ เนาะ โอเค เอ้ย จะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย โค้ด นี่นะครับ โค้ด เอส บี Gaming ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษ เอ้ย ไม่น่าใช่ Gaming ลืมไป อ่านอังกฤษไม่ค่อยได้ ไทยยิ่งไม่ได้เลย <laughs> นี่ครับ พอดีโง่อังกฤษโอ้ย ผมคนไทยไม่ใช่คนอังกฤษ เธอต้องอ่านได้แบบว่าช่างมันเถอะ <laughs> นี่ครับข้อต่อไป โอเคใส่เลยนะครับใส่เลย ใครก็ได้ใส่เลยนะครับ โอเค เอ้ยจะหมดแล้ว โอเคข้อต่อไป นี่ครับเอ้าคนนี้โค้ดซ้ำแล้วเปล่า น่าจะใช่นะ รีบไปดีกว่า โอเคครับโค้ดสุดท้าย X Arm สักกลิน นี่นะครับโค้ดสุดท้าย ไวป่ะคลิปนี้ <laughs> โค้ดมันเยอะก็จริงแหละแต่แจกไวไว้เนาะ ผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับใครอยากใส่เนาะก็วางก็วางเลย โอเค ก็มีเท่านี้เนาะนี่ไงตัวละครใหม่ผมไม่แต่งมา ก็เท่อยู่นะ เธอมาสามอันหนึ่งปีกตาก็เข่าเนาะ เฮ้ยผมชอบท่ากระโดดมากดูดูหน้าเอื้อเอื้อ <laughs> โอเคนะก็คลิปนี้มีเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สักสามสิบไลค์เนาะเอ้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม